ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวนกล้วยตอนกลางวันครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การกำจัดหญ้านะครับ จริงๆแล้วใจผมก็คือว่าไม่ต้องการตัดหญ้าเลย แต่ว่าลองดูแล้วมันไม่ตัดไม่ได้ เพราะมันจะดูรกแล้วก็เข้าทำงานลำบากนะ ก็คือ ตัดให้เท่าเท่าที่ตัด นะตัดจะไม่ต้องเล็มเยอะนะครับ ตัดให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปเล็มอะไรเยอะ แนวคิดก็คือว่า เอ่อ สมมติว่าเรามีที่ว่างอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราหญ้าออกหมดด้วยการถากหรือการไถอะไรสักอย่าง พื้นที่ตรงนี้ก็จะว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์ นะแต่ว่าถ้ามีหญ้าอยู่ใช่ไหมหญ้าก็จะ เก็บพลังงานของดวงอาทิตย์นะครับ มาเป็น เป็นเส้นใยของมัน เป็นตัวมัน เป็นต้นหญ้า เป็นใบหญ้า ก็เราก็จะได้ เขาเรียกว่าเศษจากใบหญ้าที่เราตัดลงมาลงพื้นนะผมชอบอย่างนี้นะ ชอบพื้นหนาๆ เหยียบไปก็นุ่มๆนะ เหยียบไปมันหญ้าก็นุ่มๆหนาๆคือถ้าเราหนึ่งก็ต้องเสียเวลากำจัดต้องเยอะเนี่ย เราจะไปเสียเวลาขนาดนั้นทำไม แล้วก็แค่ตัดแล้วมันก็ลงมาเป็นปุ๋ย ยิ่งทับถมผมว่าอนาคตหญ้ายิ่งจะน้อยนะครับ พอมันมันตัดแล้วมันก็ทับถมตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ดินก็จะเย็นเนี่ย เพราะมีการห่มดินเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็จะไม่เล็มเข้าไปนะ ผมเชื่อว่าต้องได้กินครับกล้วย ถึงจะมีหญ้าเยอะอย่างนี้ก็ช่าง ผมคิดว่ามันต้องได้กิน ไม่ใช่ว่าเอาสักเกี้ยงเหี้ยน ก็ไม่เข้าใจบางส่วนเขาเอาเอาจนไม่มีหญ้าเลยนะครับ ก็ขยันขยันขนาดนั้นเลยนะ ไม่รู้สิผมก็ไม่ใช่เกษตรกรเต็มตัว แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้กินนะ มารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายจะได้กินหรือเปล่านะฮะ จะได้ไอ้ได้กินมันได้กินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันจะได้ขายไหมอ่ะ กล้วยมันจะสวยพอจะได้ขายไหม ก็รอดูกันนะครับ ผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ตัดเยอะ ไม่ได้ตัดเกลี้ยง อย่างในแถวนี้ก็ไม่ได้ไปเล็มขนาดนั้น เอาแค่นี้พอ ก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง